สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับกด Sale เอ็ม จี Best Auto Sale สาขาเพชรเกษม หกสิบห้า นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันเปิดตัวของ All New เอ็ม จี ห้า นะครับผม มาใหม่เลยสวยแน่นอนนะครับผม ในคลิปจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะครับ โดยวันนี้นะครับมีการเปิดตัวของ All New เอ็ม จี ห้า นะครับ รถสไตล์สปอร์ตนะครับ Compact Sedan นะครับผม ซึ่งตอนนี้ มีหลายกลุ่มนะครับบอกไว้ว่าเป็นที่จับตามองนะครับของรถ B segment ในช่วงขณะนี้เลยนะครับ ด้วยรูปทรงที่ดูหรูหราดูสปอร์ตนะครับ อ่าแต่บอกก่อนนะครับ วันนี้กดจะมาพูดข้อมูลที่ยังไม่รู้ว่า จะเข้าไทยมาเป็นรูปแบบไหนนะครับ ก็คือตอนนี้ในรถของประเทศจีนก็จะมี เอ็ม จี ห้า เหมือนกันนะครับ ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย โดยเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ สอง แบบก็คือเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ธรรมดานะครับ ได้ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ และอีกเครื่องหนึ่งครับ เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบชาร์จนะครับ ให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านะครับ อ่า แต่บอกก่อนนะครับ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจาก เอ็ม จี ห้า ของประเทศจีนนะครับ แต่เราต้องดูอีกทีนะครับว่าถ้าเข้ามาไทยแล้วเนี่ย มันจะเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย อย่างเดียวเลย หรือเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบอย่างเดียว หรือเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย และ หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบเหมือนของที่ประเทศจีนทำมานะครับ เราจะมาวิเคราะห์กันเล่นๆนะครับ อ่า ภาพจุดแรกเลยเป็นล้อทรงสปอร์ต กดว่านะครับสำหรับ All New เอ็ม จี ห้า ตัวนี้ล้อสวยนะครับ เป็นล้อทรงสปอร์ตดูสวยมากเลยนะครับผม อ่า และต่อรูปที่สองนะครับ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีน สิบ นิ้ว ซึ่งจะเป็นหน้าจอเดียวกับพวกเอ่อ All New แซด เอส นะครับ เอ่อ เอช เอส นะครับ แล้วก็ พี เอช อี วี นะครับผม ซึ่งจอพวกเนี้ยเอ่อมีความ ไหลลื่นอยู่แล้วนะครับ โอ้โหสำหรับกันจังหน้านะครับ รูปที่สามดูสวยนะครับ แต่ก็เราเห็นแค่นี้เองนะครับผม ต่อมารูปที่สี่ครับ ไฟหน้าครับ ดูโอ้โห ดูเฉียบ ดูคม ดูดุ ดูเท่มากเลยนะครับ เราเราต้องมาดูรถเต็มๆอีกทีว่าจะสวยขนาดไหน แล้วก็ภาพสุดท้ายครับ เป็นรูปไฟท้าย โอ้โห อยากเห็นรูปเต็มๆเลยว่าไฟท้ายจะสวยขนาดไหนนะครับผม อ่า และต่อมานะครับ ทาง เอ็ม จี นะครับ ได้แจ้งว่าวันที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคมนะครับ เวลา หนึ่งทุ่มเนี่ย จะมีการไลฟ์ All New เอ็ม จี ห้า นะครับ มาแน่นอน ยังไงลูกค้าอดใจรอนิดนึงนะครับ อ่า ก่อนจะไปนะครับ กดขอทิ้งท้ายคลิปของ All New เอ็ม จี ห้า หน่อยนะครับ
เตรียมพบทุกความเหนือกว่า ยี่สิบ กรกฎาคมนี้
เป็นไงบ้างครับ ข้อมูลสำหรับวันนี้ที่กดนำมาเสนอให้กับคุณลูกค้าหวังว่าคุณลูกค้าจะชอบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของกดด้วยนะครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ